วันนี้ผมจะมาทำวันนี้ผมจะมาสอนทำอุปกรณ์พื้นฐานอย่างนี้จัดการไอ้พวกนี้ก่อนหยุด สะ หยุด โอเค เราจะไกลพวกนี้เสร็จแล้วอุปกรณ์พื้นฐานเราก็ได้แก่ไอ้พวกกระบองดาบ และก็ อันนี้ไม่เกี่ยว แล้วก็สปริงนี่ที่ผมใช้อยู่ มาเรามาเริ่มกัน เริ่มตั้งแต่ดาบนะดาบเราต้องเตรียมเหล็กมา สามทองหนึ่ง เอามาคราฟเป็นแบบนี้ ชึบ นี่ไปเอาอีกอันหนึ่งมา ชึบ อุ้ย ชึบ แล้วก็ชึบ แล้วก็ ชึบ อ่ะให้มันกลายเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็เราก็มาเริ่มกันเลยเอานี่ ผสมกับ เอ๊ะ อ่าฮะ นี่ได้เป็นแร่ทองนะก็เอาแร่เหล็กผสมกับนี่แล้วก็มาผสมกันให้มันกลายเป็นแร่ คิดฟิวกันแล้วก็เอาเหล็กมาแล้วก็จะได้ดาบนี้มานะ นี่ อุ๊ย นี่ได้ดาบแบบนี้มา โอเคแล้วครับต่อไปก็เป็นดาบทองนะ ดาบทองเราต้องเอาทองมาแล้วก็เอาผสมกับแร่ที่เราสอนไปเมื่อกี้เลย ชื่อกันอย่างนี้ผสมกับดาบ อุ้ย อุ้ย นี่ไงได้ดาบทองแล้ว
รางวัลมากขนาดเนี้ย ถ้าใครทำได้ คงจะสบายไปอีกร้อยชาติ
ส่วนผมจะทำกับอีกอันนึงมาก่อน
แกสนใจไหมวะ
เราขอไปเอาดาบก่อน
ไม่เอาหรอกข้าไม่ใช่หมากัด
โอเคเราก็ได้ดาบทองมาสองอันแล้วนะครับอย่างแรกมาเรามาทำดาบไฟกันก่อนดาบไฟเราจะต้องเอาหินมาเป็นก้อนหินแล้วก็เอามาใส่ในเตานะ แล้วก็จะได้เป็นก้อนไฟอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็จะเอามาแล้วก็เราจะเอาก้อนหินมาอีกอันหนึ่ง มาวางไว้แล้วก็เอาแร่ไฟมาอุ๊ยไม่ใช่แร่ไฟดิ อ่าแร่ไฟแล้วก็เอาผสมนี่แล้วก็จะได้เป็นก้อนเหมือนกับดวงอาทิตย์แล้วก็เอาดาบทองอันใดอันหนึ่งมันก็ได้เอามาแล้วก็ แปะนี่ดาบไฟแล้วครับ แล้วก็ต่อไปเราทำดาบน้ำแข็งดาบน้ำแข็งก็ง่ายๆเอาไอ้ก้อนน้ำแข็งมาแล้วก็มาวางแต่ยังไม่เสร็จนะแล้วเอาก้อนน้ำแข็งมาสองอันชื่อ ชื่อ แล้วก็ก้อนน้ำแข็งอันนี้มา เอ๊ะ อุ้ยจุยลืมทุกคนผมลืมมันจะเอามาแค่อันเดียวนะก็อีกอันนึงมา มาดิ มาแล้วก็จะได้เป็นก้อนน้ำแข็งแบบนี้ถ้าเกิดเราถือมันก็จะ แข็งเลย แข็งโป๊ะเลย โอ้แล้วก็แข็งอย่างนี้ไปด้วยนะแต่นั้นเราควรเอามาใส่กว่า อ่าฮะ ปุ๊บแล้วก็ ไม่ใช่อันนี้ดิ เอาอันนี้ถอดออกก่อน นี่ก็ได้เป็นดาบแบบนี้มา ดาบเปลวเพลิงกับดาบน้ำแข็ง ไม่ใช่แต่ว่ายังไม่เสร็จนะก็เอาดาบทั้งสองอันผสมกัน ฮะ โอเค แล้วก็จะได้ดาบแบบนี้มาครับ พลัง ชิ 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 ต่อไปเราจะมาสอนทำสปริงกัน วิธีการทำสปริงก็คือเอา เอานี่ ไม่ใช่เปล่าอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ ทองผสมกับ เหล็กนะ โอเค ผสมกับ เหล็ก ให้มันกลายเป็นแบบนี้อ่ะฮะมันก็จะเป็นก้อนอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็จะเอา ไม่ต้องเอาเหล็กมาผสมนะไม่งั้นมันจะเละตุ้มเป๊ะ แล้วก็เราเอาผสมนะ หรือว่าอ้อเอาแร่อันนี้มาทุกคนหยิบทองแดงนะทุกคนก็จะมีทองแดงเอาผสมกับนี่แล้วก็เราจะมาผสมกับเจ้าหมอนี่ เอ๊ะสปริงแบบนี้มาแล้วแต่มันยังไม่เสร็จนะทุกคน เราต้องเอาแร่ วิ ไม่พอ นะฮะฮะเอาดิ สองอันแล้วก็ทอง โอเคล่ะเราขอทำแป๊บหนึ่งนะ โอเคแล้วก็ได้สองอันมาแบบนี้ โดยการเอาเหล็กแล้วก็ผสมกับไอ้นี่ อ่ะฮะ ให้มันกลายเป็น
ส่วนข้าโกลน เป็นต้นห้องของท่านปู่อำไพ
ไม่ใช่อ่ะ
แล้วเจ้าทั้งสองจะวิ่งไปไหนเนี่ย
อุ๊ย
เห็นวิ่งกันหน้าตาตื่นเลย
อู้อ่ะเอาผสมกันก็ได้แล้วก็ได้ก้อนเหล็กมาใช่ไหม แล้วก็จะเอาก้อนเหล็กมาไว้ตรงนี้แล้วก็เราขอทำเหมือนเดิมแป๊บนึงนะปะเอิม เราลืมให้ทุกคนดูใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวให้ดูใหม่ให้ดูใหม่ เอาล่ะ โอเคเดี๋ยวคราวนี้ทำแบบสดๆให้ดูเลย เฮ้ย เอาหายแม่หายไปหมดเลย เอามาดิเอาแรกนี้มาดิสองอันสองอันเลยเอามาสองอัน สองอันเลยมาสองอันเลยเด็ก เด็ก ก็ทอง อ่ะฮะแล้วก็เราจะเอาทองมาผสมอันนี้เอาเหล็กผสมกับอันนี้ แล้วก็เราก็จะเอามาผสมกับเป็นแร่อันนี้ ทองอยู่ไหนอะ ทอง ผสมกับแร่ โอ้ยลืมลืมลืมเอาผสมกันขอโทษขอโทษ ลืมลืมลืม นี่เราก็จะได้เป็นแร่กับสองอันนี้อุ้ย เอาเหล็กเราอยู่ไหนอ่ะเอานี่ไง ห้าก็ได้เป็นสองก้อนนี้
ตะเภาทองยังไม่ตายเห็นไหมท่านพี่ ท่านหลวงตาที่วัดก็พูดแบบนี้จำได้ไหม
แล้วก็ อ่ะ
จำได้สิ
ผสมกับอันนี้ก็จะได้เป็น
ตาที่วัดท่านว่า
แช่แรง
ตะเภาทองยังไม่ถึงฆาตลูกเรายังไม่ตาย
มัว อันนี้เอาผสมก้อนสีแดงเอาก้อนสีฟ้ามา
ท่านพ่อท่านแม่ ถ้าน้ำในอ่างใต้น้ำมนต์นี่
นี่ แล้วก็
น่าจะคือถ้ำเดียวกับที่พี่ตะเภาทองเคยฝันเห็นบ่อยๆท่านพ่อหมอ
โอเค เราต้องผสมกับก้อนสามอันนี้เพื่อที่
เราควรทำยังไงต่อไปดี
เราจะต้องมาแบบนี้ใช่ไหมโอเคเราขอเวลาแป๊บนึงไปไปกัน
ควรทำยังไงต่อไปน่ะเหรอ
ข้าคือท้าวลำไพ
โอเคละเราจะได้แบบนี้แล้วใช่ไหมแล้วก็เอาผสมกันเอานี่ผสมกับสีแดง
เป็นปู่ของชาละวัน ข้ารู้เรื่องของเจ้าหมดแล้วตะเภาทอง
ชึบแล้วก็จะได้อย่างนี้มาอันนี้ผสมกับสีฟ้าชึบก็ได้สีฟ้าอันนี้ผสมกับสีเขียว ห้าเดี๋ยวขอทำแป๊บนึง เดี๋ยวนะ
ท่านท้าวรำไพ
นี่ก็ทำอะไร
ดูท่านน่าจะเป็นผู้ถือศีลถือธรรม
โอ้ยลืมลืมขอขอเวลาแป๊บนึง
ใช่ไหมเจ้าคะ
ที่ไม่สามารถช่วยเจ้าได้
อ่ะโอเคแล้วก็ได้อย่างนี้มาแล้ว
ข้าคิดว่าเจ้า
เราจะเอาแร่นี้มา
จะต้องอยู่ที่นี่
ปั๊บ
อยู่ที่ถ้ำแห่งนี้
ปั๊บ
ไปจนกว่า
ปึ๊บ
จนกว่าอะไรเจ้าคะ
ปึ๊บ
ท่านท้าวรำไพ
อ่าฮะโอเคเราจะมาเอาสปริงสีนี้ผสมกับอันนี้ก็ได้สปริงสีแดงเป็นสปริงแห่งการวิ่งเร็วสปริงอันนี้ผสมกับสปริงสีฟ้าแล้วก็นี้ผสมกับนี้
จนกว่าจะมีคนมาช่วยเจ้า
โอเคเอามาถอนนี้ก่อนเนาะ
ใครกันเจ้าคะ ใครกันที่จะมาช่วยตะเภาทองออกไปจากที่นี่
อ่าแล้วก็จะได้ไปเป็นแบบสีสีนี้นะ
ท่านรู้ไหมเจ้าคะ
อันนี้เป็นสปริงวิ่งเร็วชื่อแต่กระโดดไม่สูง สปริงกระโดดสูงชึบกระโดดสูงมาก อันนี้สปริงฮิวนะพอเราใส่มันจะฮิวตลอดเวลาเห็นไหม ของดีเนี่ยกับอันเนี้ย แล้วสุดท้ายเป็นสปริง ที่รวมทั้งสองอย่างมาด้วยกันนี่แต่ไม่มีฮิวนะมีแค่สองอย่างซึ่งจะเอาอันนี้มาผสมกับอันนี้แล้วก็ได้ นี่เป็นสปริงอย่างนี้มาครับ ว้าวฮ่าฮ่าฮ่ามัวฮ่าฮ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พวกเจ้าเจอท่านนายหญิงแล้วเหรอ
นี่ได้เป็นอย่างนี้มานะ
แล้วพวกเจ้า เข้าไปห้องท่านพญาปู่ได้ยังไง
โอเคมาต่อไปน่าจะมาทำ โลกผมทำไม่เป็นนะผมลืมไปได้เมื่อก่อนผมทำเป็นนะมูฮะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะ
น่าจะ
เออเจ้าก็พูดถูก
เอ้ยแต่ไปเป็นกระบองนะกระบองเราจะเอาสีแดงนี่เอาเป็นแร่สีแดงที่เป็นแร่วิ่งเร็วอย่างนี้ใช่ไหมผสมกับแร่นี่ได้กระบองง่ายๆ
ข้าเองก็มึนไปหมดแล้ว
easy ใช่ไหม ได้เป็นอย่างนี้เลย อืม
ท่านเศรษฐี
โอ้เป็นหนึ่งนะ
เราจะต้องฆ่าจระเข้บริวารให้มันเห็นก่อน
เดี๋ยวขอไปเอาสปริงแป๊บนึง
เพื่อให้ตัวหัวหน้าใหญ่มันโผล่ออกมา และไอ้จระเข้หัวหน้าใหญ่ของมันนั่นแหละที่คาบเอาตะเภาทองลูกสาวของท่านไปจงคอยดูฤทธิ์เดชของลูก
โอเคเดี๋ยวมา โอเคเดี๋ยวไปเอาเข็มมาแล้วนะ นี่เข็มแบบนี้เอาไปผสมกับไอ้นี่อ่าได้อย่างนี้มาก็ต้องไม่เหมือนกับกระบองนี้นะ
มากันแล้วหรือ
นี่ก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมเอากระบองธรรมดามาก่อน ฮะ ต่อไปเราจะทำเป็น เอานี่มาทอง หรือเปล่า เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมลืมผมลืมไม่ได้ทำนานแล้ว ทอง
เสร็จแน่คราวนี้ เห็นไหมเจอหมอจระเข้เก่งๆเข้าไป พวกแกสูญพันธุ์
ท่านพ่อ
ขอทำแป๊บนึงนะ
ลูกว่าอย่าเพิ่งดีใจไปเลยจ้ะพี่หมอข้านะก็แค่
โอเคมาแล้วก็เราก็ทำเป็นแร่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็มาใส่ ปั๊บนี่ได้เป็นอย่างนี้มาซึ่งเราสามารถไปทำเป็นแร่เหล็กแร่ทองก็ได้
ออกมาแล้วหรือ
ส่วนแร่เหล็กผมจะทำเป็น อี พี หน้าเอ้ยแร่ทองผมจะทำ อี พี หน้านะส่วนแร่เหล็กจะทำ อี พี นี้ก่อนเพราะแร่เหล็กมันเยอะ ผมก็จะทำให้มัน ได้ก่อนจะได้ไม่เสียเวลา
อุ้ย ระวังระวัง
อ่ะก็ได้อย่างนี้นะครับ ซึ่งแร่เหล็กสามารถมาทำเป็นไฟได้ เหมือนกับดาบเลยเหมือนกับดาบเลย กับดาบ lightsaber
ขังข้า
เป็นไฟได้ อ่ะ ถ้าเกิดใครจะให้ทำอะไรก่อนคอมเมนต์มาได้คอมเมนต์คอมเมนต์มาที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะแต่วันนี้ก็ บ๊ายบาย